สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมเราจะมาทำคลิป นะครับเข้าป่ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตามหามัน ชนิดหนึ่งนะครับที่ บรรพบุรุษของเราได้ พา กันนะครับ ขุดกิน ในยามที่ น่าจะ ไม่มีข้าวหรือไม่มีอะไรสักอย่างนึงครับ เขาก็จะ ไปขุดมันชนิดนี้กินนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ขุดเลยนะครับว่า วันนี้ มันจะเป็นมันชนิดไหนนะครับ แถวบ้านผมเขาเรียกมัน ติ่งต้อนนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า ภาคกลางหรือภาษากลางเขาจะเรียกมันชนิดนี้ว่า มันอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไป รอลุ้นกันนะครับผมว่ามันจะเป็นมันแบบไหนนะครับ ก็มากัน 3-4 ท่านนะครับมากับพี่สาวแล้วก็พี่ชาย ครับผมก็เข้าไปขุด กันแล้วนะครับผมจะตามไปทีหลังนะครับ ก็หาเตรียมอุปกรณ์นะครับก็จะมี เสียมแล้วก็มีดนะครับผมที่ใช้ในการขุด มันชนิดนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปตัด ด้ามเสียมกันก่อนนะครับ ไปลุย นี่นะครับผมมาเจอแล้วครับ นี่ ใบมันจะเป็นใบแบบนี้นะครับ ใบแล้วก็เครือเถา นี่ครับมันก็จะมาลงตรงนี้ ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะขุดกันนะครับผม ขุดครับขุด นี่ ดิน ขุดดินออกนะครับ เขาก็ จะลุ้นหัวมันว่า หัวมันจะ อันใหญ่หรืออันเล็ก นะครับ ก็ น่าจะ ลึก พอประมาณแล้วนะครับผม นี่ เราก็จะเอา ขึ้นมา นี่ ขาดมั้ง ไม่ขาดครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว นี่ มันจริงตอนเนาะครับผม โอ้คือหมันแต่ว่า ขุดหลุมแรกยังหมันเลย หัวงามอยู่ดิเหรอ เนี่ย นี่ ยังสวยอะครับทุกคน หัวยังสวย มาครับมาครับมาขุดด้วยกันครับผม นี่ ภาษาไทยน่าจะเป็นมันเทียนแม่นวะ มันเทียนครับ นี่ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ ตะกร้านะครับผม นี่ เปรียบเทียบกัน โอ้เขาอะไรเลย หักซะเนาะ เข้าตะกร้าไม่ได้ครับทุกคนนี่ ก็เดี๋ยวเราจะไป ขุด ไป เลาะหานะครับขุดหลุมใหม่กันเลยนะครับผม ก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ก็ ไปขุดกันเลย ครับผม เสียเวลา พูดมาก ครับเสริมอีกนิดนะครับเราขุดเสร็จแล้วเราก็ เอาดินนะครับกบไปตรง เครือเถาที่เดิมนะครับเพื่อให้มัน ไม่ตายนะครับผมปีหน้า ฟ้าใหม่เราก็จะได้ มาขุดอีกนะครับผม นี่ เจอ ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ มันกินได้นะครับผม ผลไม้ชนิดนี้ ก็กำลังจะสุกนะครับ นี่ สำหรับคนหลงป่ากินได้นะครับ หมากก้นคกนะครับบ้านผมเรียก นี่ ต้นเล็กครับมันก็ไม่ดกครับ ถ้าลงป่าลงอะไรก็ สามารถนำไปกินได้นะครับ นี่ ก็ไปเลยครับผมไปหาขุด เครือเถาใหม่กัน เอ๊ะ
เนี่ย ปวดตาเขาได้เลย
เครือใหญ่เนาะ นี่ครับ กำลังขุด โอ้สั้นเด็ด นี่หมานเนาะ
เขาคือตัว
หมาน ก็อยู่ตรงนี้อีกสองเถานะครับ นี่เถาหนึ่ง แล้วก็ นี่ อีกเถาหนึ่งนะครับ บังแท้เหรอ นี่ สองเถา จะเป็นเถาเล็กครับ สองเครือ ก็เดี๋ยวเราจะขุดกันเลยนะครับผม โอ้หัวใหญ่แท้ ขาดซ้ำวะ ถามเอา
โอ้ยเสียงนี่เลยเหรอ ว่าเป็นไงนี่เหรอคือลงหัวแต่ว่า
เอานั่นเนาะดินเปียกแล้วนะ
ลงหัวเลย
นี่หัวหน่อย หาเอ้ย
เอาเจ้าเป็นไง
โอเคหน่อย นี่ครับเครือเล็ก เครือเถาเล็กนะครับก็หัวมันก็จะเล็กตามนะครับ
มันสุดแล้วนี่ แต่แค่นี้นึงนี่
ฮะ กดพอดีป่ะ
เออตามนี้ก็หักเนาะ เด้ แล้วน้อยเดียวนึง เคลียร์ใหญ่มันจะหัวใหญ่
จุดเดียวครับประมาณกิโลนึงครับพี่สาว นี่ จุดเดียว นี่ครับได้เยอะเลยครับจุดเดียว โอ้หมานแต่ว่าเจ้าวะ ยังหมานครับทุกคน พี่สาวครับพี่สาวคนโต ยังหมาน ว่าเป็นตาเด้อเนาะ ว่าเป็นตาได้ข่อยตัวนี้ ใช่เลย
ลองเบิ่ง โอ้ทุกคนมันว่าแท้ดีวะ
นี่ครับ นี่ หัวสวยอยู่นะครับผม กดเสร็จก็ กบด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาเข้ามาขุดนะครับผม ก็ถมนะครับ ขุดแบบไม่ถม ปีหน้ามันก็ไม่มีนะครับผม มันก็จะตายนะครับ นี่ แล้วเราก็ถม อย่างยาวครับ วันนี้ นี่ มาครับมาครับ มาขุดมัน ด้วยกันนะครับผม ก็ยังไม่เสร็จจาก งานนะครับก็ยังไม่ได้ทำคลิปตกปลา สำหรับคนที่ ทักทายกันเข้ามานะครับ อยากเห็นคลิปตกปลาแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ยังไม่เสร็จ จากงานนะครับผม ช่วยพี่น้องทำงานอยู่ ครับก็เสร็จแล้ว ผมก็จะไปทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ตรงนี้ก็ ขุดมันป่าไปก่อนนะครับ นี่ อย่างยาวครับ เราก็หักได้เลยครับ เพื่อเวลา ใส่ตะกร้าแล้วมันจะไม่หักนะครับผม ไปก่อนครับ ผม ก็พี่สาวก็ขุดอยู่ทางนั้นนะครับผม นี่ พี่สาวอีกคนนะครับ
มันขึ้นมาเด้
หัวใหญ่ไหม
มันใหญ่เติบแต่สั่น
นี่ หัวโตครับแต่สั้น
นี่ หัวบ่ยาวเคลียร์เคลียร์ขาวเคลียร์ขาวเคลียร์บ่เหละ
หัวอย่างสวยครับ
หมานหมาน
เจ้าคือยังหมานคนมูแท้ ฮะ เจ้าคือหมานคนมูแท้
ต้นเนี้ยถึงย่างไร พ่อเลยที่เที่ยวหนึ่ง ยางมากคือบ่เห็น
ต้นหวายป่าครับนี่
เนี่ยแต่โต
หวายป่า
พ่ออยู่ที่เที่ยวหนึ่ง
ฮะ
นี่เที่ยวหนึ่ง
โอ้ย คือหมานแท้
นั่นละ
นี่อีกเครือเทาหนึ่งครับ นี่
คนรู้มีแล้วไปลุ้มหันที่ขึ้น
โอ้คนหนึ่งคือหมานแท้ ได้หลายกับมูที่หมดนี่เนาะ โอ้นึกด้วยเนี่ย เดี๋ยวรอดูครับ รอดูเวลาเอาขึ้น นี่ครับขึ้นมาแล้ว
หัก
หัก เอายังไม่สุดครับผม
ดึงบ่ขึ้นเลย
ดึงไม่ขึ้น
เดี๋ยวก็เก็บได้เอาบ่วง
มาอีกคน สุดครับขุดไปขุดมา เสียมของเรา สุด ลึกเกินครับลึกเกิน ลงไปลงไป ไปดูครับ ความลึก ยังไม่สุด ก็ยังไม่สุดนะครับผม ยังต้องขุดลงไปอีกนะครับ หัวมันอยู่ลึกครับมันชนิดนี้ ก็เป็นคนละสายพันธุ์กันนะครับแต่ว่ามันก็ หัวของมัน มันก็คล้ายๆกันนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตอนขุดขึ้นมาเลยแล้วกันครับ แล้วก็จะเก็บให้ดูว่ามันลึก ขนาดไหนครับผมนี่ ก็ใกล้จะได้กลับบ้านนะครับผม สำหรับ การขุดมันชนิดนี้ รอชมรอลุ้นครับผม ต่อนะครับผมขุดไปขุดมาก็ เมื่อยนะครับผมเดี๋ยวจะ พาไปดูของ พี่สาวนะครับผม อู้งานครับอู้งาน พาอู้งานแป๊บนึง อู้งาน ใกล้ๆครับเดี๋ยวขอกลับกล้องก่อน นี่
เสียมหาด้ามเสียม
ด้ามเสียมนะครับนี่ สุด ด้ามเสียมแล้ว โอ้ลึกเลยว่ะ อย่างลึก
ยังไม่ได้พอครึ่งเลย ยังแน่นอยู่
อย่างลึกครับผม
คุณน่ะ
เสียมก็ประมาณ
ต่อด้าม ประมาณไหนประมาณไหนหรอ
นี่ครับเสียมครับ ระยะเสียมก็ประมาณ 1.50 เมตรครับ ก็ยังไม่พอนะครับต้องตัด ไม้ มาทำเป็นด้ามใหม่นะครับ นี่ครับ หัวใหญ่ดิเนี่ยเนาะ นี่หลุมนี้ อย่างใหญ่ครับหลุมนี้ ติด รากไม้นิดหน่อย นี่ครับ ไปลงไป เราจะพาลงไปดูข้างล่างครับ ว่ามันจะลึกขนาดไหน ไปลงไป
ตกลงหันเอาว่าได้ก็แห้งอะเนาะ
ยังลึกครับ เดี๋ยว ก็นะครับผม เดี๋ยวจะให้มาดูในตอนที่เอาขึ้นกันนะครับผมว่าหัวมันจะลึกหัวมันจะยาวแล้วก็จะใหญ่ขนาดไหนนะครับผม เราจะตัดให้มาดูในตอนที่ ตอนเอา ขึ้นเลยนะครับผม นี่ ก็ขอไปขุดก่อนนะครับผมจะไม่ทันเขา ได้ขึ้นมาแล้วครับผม ดูความยาวของมันครับความยาวความลึกของมัน นี่ครับว่ามันยาวขนาดไหน อันกลางนะครับ อันอยู่กลางนะครับเป็นมัน นี่แล้วก็ เสียมที่เราขุดทำใหม่นะครับ ตัวนี้ เสียมเก่านะครับ ตัวนี้เสียมเก่า ประมาณ1 เมตรนะครับเสียมตัวนี้ ด้ามเสียมเก่าครับ ด้ามตัวนี้ อันนี้เป็นของเก่า อันนี้คือหัวมันนะครับ ส่วนอันนี้อันใหม่ครับที่เราตัดมาทำใหม่นะครับเพราะว่ามัน ลึกเกินนะครับมันยาวเกิน นี่ มัน เขาเรียกมันเสาหรือมันอะไรก็ไม่รู้นะครับผม นี่ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูของ พี่สาวอีกนะครับผม ก็กำลังจะเอาขึ้นเดี๋ยวไปเลยนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลา นี่ครับ มัน นี่ ได้เยอะอยู่ครับได้เยอะอยู่ เฮ้ยได้แล้วปะ โอ้ นี่ครับผม หลุมเดียว
ด้ามเสียมมันโคตรล่างเสียมมันก็ใช่เด้
เอามาสุดเลย
บ่สุดได้บ่
ตะวันก็สุดแล้วละ
มันก็ย่านบ่สุดอยู่
นี่ครับแจ็คพอตหัวนี้ครับ แจ็คพอต ตรงนี้ก็เปลี่ยนด้ามแล้วนะครับผม นี่ หลุมเดิม เดี๋ยวรอลุ้นตอนเราขึ้นมาแล้วกันครับ โอ้กุมารได้หมดนี่ ยังหมานเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับตอนเอาขึ้นกันนะครับผม ก็กำลังจะเอาขึ้นนะครับผม มารอลุ้นกันว่ามันจะยาวและใหญ่ขนาดไหนครับนี่ <laughs> มันอะไรไม่รู้ครับผม
มันเหือบมันเหือบ
ภาษาบ้านผมเขาเรียกมันเหิบนะครับ
ตัวมันสูง
แต่ภาษากลางไม่รู้น่าจะเป็นมันเสานะครับผม คุ้นหูอยู่
เทียบกับคนดู เทียบกับคนกับดามเสียมผมดู นี่เด้อดามเสียมบอกคนนี้
นี่ครับเสียมครับอยู่ตรงนี้ครับ
นี่มาเสียดามเสียมมาไกลๆไง
เสียมกับคนดูครับผมว่ามันขุดลงลึกขนาดไหนนะครับ นี่
เข้าใจยัง เข้าใจยัง
นี่ครับ
เลิกปักเลยเนาะ หมวกกันน็อก
โคตรลึกครับผม
นี่ผมวางลงไปดัก
อย่างลึก พี่สาว
กัน
ทั้งสองคนนะครับผม นี่ ภาพนิ่งนู่ภาพนิ่งนู่
ประมาณ
มั่งสรุปผลงาน ในวันนี้นะครับผม นี่